สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่บนถนนเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปศูนย์บริการแห่งหนึ่งครับ เขาเรียกว่าศูนย์บริการที่มีบริการแบบครบวงจรเลยทีเดียว และมีผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Amsoil บริการด้วยนะครับ นั่นคือ SCG Auto Service ครับ แถวแถววิภาวดี 36 เดี๋ยวตามผมไปดูกันดีกว่าครับ นี่เลยครับ เราก็จะเจอกับ วิภาวดี 36 ครับ นี่ซอยนี้เลยนะครับ พอเลี้ยวมาปุ๊บเจอเลย นะครับ นี่ข้างหน้าครับจะมีศูนย์ Quick Wash แบบนี้นะครับ มีศูนย์บริการ Quick Wash อยู่ด้านหน้านะครับ SCG นี่แหละครับ เจอแล้วนะครับ สวัสดีครับผมโอ้โหสวัสดีครับคุณแนทครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ได้ครับผมชื่อแนทนะครับพงศกรสุขมณีครับเป็นผู้จัดการศูนย์บริการ SCG Auto Service ที่นี่ครับ
โอ้โห เรียกว่ามานี่อาณาจักรของ SCG เลยนะวันนี้เพื่อนๆวันนี้ได้มาเยือนแล้ว
<laughs> ครับผม ครับ
คุณแนทครับผมสอบถามกันเลยครับ
ครับ ครับ
เอาง่ายๆนะ SCG คืออะไร
ครับ SCG ก็คือเป็นกลุ่มของ SCG ตรงนี้ตัวย่อจริงๆแล้วครับก็คือ
ครับผม
Super Central Gas ครับ
Super General Gas
เป็นกลุ่มดั้งเดิมใช่ครับอันนี้ก่อตั้งมาประมาณสักเกือบ40
อ๋อ
ปีแล้ว
ที่ SCG มีบริการอะไรบ้างดีกว่า
ตอนนี้นะครับในกลุ่มของ SCG นะครับ
ครับ
ที่ว่าเราทำกันอยู่เนี่ยก็จะแยกเป็นกลุ่มได้หลายๆกลุ่มนะครับก็จะมี
ครับ ครับ
SCG Auto Service พวกนี้ก็จะเป็นพวกรับติดตั้งแก๊สรับซ่อมบำรุงแก๊สแล้วก็จะเป็น SCG Performance ครับ
SCG Performance
SCG Performance เนี่ยก็คือจะรับในส่วนของรถที่เป็นพรีเมียม BM Mini เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เลย BM แบบนี้เลย
ใช่อย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลย
รถยุโรป
ใช่ ก็พูดง่ายๆก็รับจบให้หมดรวมไปถึงตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
นู่นนั่นไปยันจนวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ
ครับ
ซ่อมบำรุง maintenance ลูกค้าต้องการแบบไหนคือจัดให้ได้หมดครับ
ส่วนของเครื่องยนต์และของเหลวล่ะครับ
ครับ
ที่นี่มีรับบริการไหม
มีครับรับบริการเปลี่ยนตอนนี้น้ำมันที่เราใช้ก็เลือกเป็นผลิตภัณฑ์ของ Amsoil
ทำไม SCG ถึงไว้วางใจให้ Amsoil มาเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวเลือกของที่ศูนย์นะฮะ
ครับก็ต้องพูดง่ายๆครับ Amsoil เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะครับพี่เป็นที่เรารับรู้กันอยู่ก็คือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ เบอร์หนึ่งเลย
แล้วก็เป็นอันดับแรกของโลกในการที่เป็นน้ำมันสังเคราะห์ร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้
อ่า
100% รายแรกของโลกจาก USA นะครับเพื่อนๆครับ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จากอเมริกามาเป็นยังไงก็ถึงบ้านเราเป็นแบบนั้นไม่ใช่แบบใส่ถัง200 ลิตรมาแล้วมากรอกบ้านเราอย่างนี้ไม่ใช่
คือ product เขาออกมายังไงมาถึงมือเราแบบนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็คุณภาพต่างๆเนี่ยคือเขาเรียกว่า
ครับ
ไอระเหยต่ำ
ครับ
ไอระเหยต่ำเกิดจากอะไรเวลาเราใช้ไปครับพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเราเช็คน้ำมันขาดไหมน้ำมันขาดไหม synthetic เนี่ยตัวเนี้ย ค่อนข้างจะต่ำแล้วก็
ก็คือมันก็จะกินน้ำมันน้อยกินน้ำมันเครื่องน้อย
ถูกต้องใช่ครับแล้วก็การยึดเกาะได้ดี ยึดเกาะเครื่องยนต์ความหมายก็คือว่าน้ำมันเนี่ยไปเกาะชิ้นส่วนเครื่องยนต์ได้ดี
อืม อ๋อก็คือ
ก็คือถามว่าพอได้ดีต่อแล้วไปยังไงต่อครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยมันปกป้องแต่เราสตาร์ท
ครับผม ครับผม เออ
พอช่วงสตาร์ทเครื่องเนี่ย
ใช่
มันจะเครื่องยนต์มันสึกหรอเยอะที่สุด
ใช่ครับครับผม
อันนี้ครับอันตรายที่สุดนะครับแล้วก็
อืม
1ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ด้วยแล้วก็ลดความร้อนของเครื่องยนต์ลง
อืม แน่
พวกนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
ชัดเจนครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาก็คือว่า
ครับ
1พอเครื่องยนต์ลื่นขึ้นก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอันนี้ก็จะมี
ครับผม เป็นผลพลอยได้ตามมาอีกในยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะ
ถูกไหมครับ ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
โอ้ฝากถึงใครที่อยากจะใช้บริการของศูนย์เราดีกว่า
ก็ที่นี่นะครับเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ครับ8 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับกลุ่มบริการย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือที่เนี่ยรับ service BM Mini นะครับหรือว่ากลุ่มแบบพวกรถที่เป็นติดตั้งแก๊สอะไรต่างๆก็รับนะครับ บริการทำสีก็มีครบวงจรหมดนะครับล้างรถต่างๆก็มี
โอ้ใช่มีล้างรถด้วยโอ้โห
ในนี้ใช่ที่พี่ขับมาด้านหน้าก็คือจะเห็นเลยนะครับว่ามีที่ล้างรถด้วยก็คือเป็นของในเครือที่นี่ทั้งหมด
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าติดต่อได้เราเข้าไปดูในเพจมีเพจมีอะไรไหมครับ
มีครับก็ฝากไว้เลยก็คือเป็น SCG Performance ครับ
ครับ
เพจนี้ก็จะรวมดูได้หมดครับมีการอัปเดตเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็เป็น
ครับ
SCG Car Service ครับก็จะมีอยู่ในด้านนี้ใช่ครับ
ก็มีอยู่ในนั้นครับ เข้าไปกดดูในทาง Facebook ก็ได้หรือว่าเว็บไซต์
ได้ครับ
search ชื่อนี้ก็เจอแน่นอน
เว็บไซต์ก็มีเจอที่นี้เจอเลยใช่ครับ
เอาละครับเรียกว่าใครนะครับที่มองหาศูนย์บริการดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับต้องมาใช้บริการที่นี่ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแนทมากนะครับแหมสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณพี่ป๊อปมากนะครับขอบคุณครับ ได้ครับ
เพื่อนๆครับก่อนจากกันไปครับเติมเต็มสมรรถนะปกป้องด้วยเหนือกว่ากับผลิตภัณฑ์ Amsoil นะครับ